อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับอ่า
อ่าอันนี้สวนสวนอะสวนอิหยังก่อนนี่ครับ
สวนพ่อซุม
สวนพ่อสุ่มนะครับสวนไอ้มะมะเขือเทศพ่อสุ่มเนาะ
เออ อ่า
อยู่ไสก่อนนี่คุณพ่อบ้านอิหยังนี่
บ้านหัวหาดครับ
บ้านหัวหาด
หมู่ที่สี่ตำบลบ้านเดืออำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
โอ้คุณพ่อนี่ปลูกไอ้หมากอันนี้ขายว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้ปลูกมาแต่โดนแล้วบ่นี่คุณพ่อ
ห้วยสิบกว่าปีแล้ว
ป๊าดสิบกว่าปีแล้ว
เพราะว่าเฮาเฮ็ดยาสูบบ่ได้
โอ้ก็คือเขาบ่ให้เฮ็ดยาสูบแล้วเดี๋ยวนี้แม่นบ่ครับ
เขาเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้
อ๋ออันร่างกายบ่ดีแม่นบ่ครับ
ร่างกายบ่ดีแล้วก็อันเอายาก
โอ
นอนตื่น้ดึก
นอนตื่นดึกแม่นบ่ครับ
อ่าหลับดึก
ก็เลยมามาปลูกมะเขือเทศว่าซั่นเถาะ
อ่ามะเขือเทศนี่ถ้าถ้ามันแดงสุด เนี่ย สีนั้นนะ
ครับ
จะเข้าโรงงาน
โอ้เข้าโรงงานก็ใกล้ๆบ้านเรานี่ล่ะ
แมนครับ
โอ้เฮ็ดดีเนาะจักไร่ล่ะนี่คุณพ่อปลูกอยู่นี่
โอ้ยพ่อปลูกไรเดียว
ปลูกไร่เดียว
นี่เด้นี่เต้นี่มานี่
โอ้แล้วก็ของผู้ใดแหน่ล่ะนี่
อันของผู้ใหญ่บ้านล็อกนั่น
โอ้แล้วเราไปเอาพันธุ์มาแต่ไสนี่คุณพ่อ
พันต้องเอาน้ำโคต้าตัว
บ่ปลูกง่ายบ่นี่
ปลูกง่าย
โอ้
แต่ว่ากล้าเบี้ยยาก
กล้าเบี้ยยาก
เพราะว่าอย่างเขาต้องคันคันมาบ่มีความรู้ในด้านกล้าต้นกล้าน่ะ
ครับ
มันจะเปื่อย
โอ้มันจะเปื่อยเนาะ
อ่า เปื่อยแล้วก็หดลงอ่าเขาต้องใส่ยาแด่
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนนี้ก็มีการฉีดยาคือกัน
อ๋อก็ฉีดยา
มันจะมีไวรัสกับเชื้อรา
จักหน่อยเนาะ ครับอ๋อฉีดยาแก้กันเชื้อราแล้วก็ไวรัสเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม แม่น
โอ้นี่นะครับหลายคักอันนี้เขาสิมารับบ่นี่คุณพ่อ
อันนี้เขาส่งตัว
สิส่งไปไสก่อนนี่
อันโควต้าเขาจิมาเอา อันนี้ไปได้ยินว่า เขาเขากองแพ็กกองเป็นเขาก็ไม่คัดด้วยเนี่ย
โอ้
เขาก็มาคัด
ครับ
หน่วย
โอ
ได้ยินข่าวได้ยินแต่ว่า
้
ไปมาเลเซียว่าสั่น
โอ้ไปมาเลเซียป๊าดมีแต่หน่วยงามๆกินสดก็ได้ตั่วนี่แม่นบ่นี่พ่อ
ได้บ่เป็นหยัง
โอ
แต่ว่าคัน้อันน้อยๆเขาก็บ่เอาเด้เขาบ่เอาให้เพิ่นน้อยอีหลีน่ะ
ครับ อืม คันน้อยน้อยอีหลีเราก็ขายนำบ้านเรานี่บ่
มาแล้วให้มันแดงเขาโรงงานจังซั่นปล่อยไว้เขาโรงงานน่ะ
อ๋อคันมันแดงเราก็มาเก็บเข้าโรงงานอีก
แม่นคือว่าว่าอัน อันซุมมันงามซุมมันหยังในตลาดเขาต้องการเขาก็อยากได้ที่แล้วเบิด
โอ้ ครับเขาอยากได้ใหญ่ๆจั่งซี้เนาะโอ้กิโลละจักบาทล่ะนี่คุณพ่อ
แต่ว่าเขาเฮ็ดให้บ่ได้ อันมื้อนี้เพิ่นว่าซื้อหกบาทว่าซั่น
กิโลหนึ่งกิโลละหกบาท
แม่นวันหนึ่งนี่กิโลละยี่สิบพุ่น
พู้นน่ะมื้อนี้ได้จักตันแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้สั่งได้สิบสิบกว่าสิบกว่าลังนี่ล่ะ
สิบกว่าลังลังหนึ่งก็สิลังละประมาณสิยี่สิบสามสิบโลพู้นบ่
ลังหนึ่งก็ยี่สิบห้าโลคันมันเกิน
ยี่สิบห้าโล
มันเขาสั่งเสาแปด
ได้สิบก็ห้าสิบโอ้
ยี่สิบแปดเพราะว่าลังเขาตีไว้
ได้ห้าร้อยโลพู้นตั่วมื้อนี้น่ะ
โอ้ยไปเรื่อยๆจัง
ห้าร้อยโล ป๊าด
วันหนึ่งนี่สิบห้าบาทเอ้
โอ
ย้
หว่างสิบห้าบาท คันเก็บได้หลายหลายไคเนาะคุณพ่อเนาะ
มวยวันหนึ่งนี่โลละสี่สิบบาทหลังละพันเด้
ป๊าด
ยี่สิบห้าสี่เป็นหนึ่งร้อยบ่
ครับ
หลังละพันนั่นแหละนี่
เออ
วางเดือนที่แล้วนี่
ครับ
บัดนี้เขาปลูกที่หลัง
โอ้ย เนาะ เสียดายเนาะ คันปลูกแต่เนิ่นเนิ่นเนาะ
บ่มันบ่ได้เขาปลูกหัวปีบ่ได้
อืม
มันต้อง
อ๋อ ต้องให้ฝนเบิดก่อนจั่งปลูกได้
แมนแล้วบัดนี้
จักเดือนเราเก็บได้นี่คุณพ่อบัดทีนี้
ฮะ
จักเดือนเราจั่งสิเก็บผลผลิตได้
ห่วยพ่อปลูกหลังออกพรรษานี่
ออกพรรษามานี่เดือน สอง สาม สามเดือน
สามเดือน
โอ้ สามเดือนนี่เก็บหมากได้
แมน
โอ้ นี่นะครับเฮ็ดดีเนาะ
แล้วมานี่ หลังจากมะเขือเทศเบิดเป็นบ่
ครับ
นั่น
ปลูกข้าวโพดอีก โอ
แมน้
ก็คืออันนี้เป็นจุด เป็น เป็นที่เราเองบ่รึ รึจั่งใด
กะที่เฮาล่ะ แต่ว่ามันเป็นอันของอันนี้ดินงอกเงย
อ๋อ
ของกรมเจ้าท่า
ก็คือให้เรา อั่นทำกินได้
ก็ แม่นแต่ว่าเฮาบ่ยังบ่ได้เอกสารสิทธิ์
ครับ
อืม
ก็คือ
มัน
สามารถทำกินได้เนาะคุณพ่อเนาะ
จริงๆแล้วของผู้อื่นล่ะบัดนี้เพิ่นขายเฮาก็เลยซื้อเอา
เออ ซื้อเอา
ไร่ละตะกี้ไร่ละสามแสนไอ้แสนสาม
ป๊าด
เดี๋ยวนี้สองแสนห้านี่เขามาให้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ ป๊า
แม่น
ดเนาะ
แล้วไม่มีผู้ใดขายบ่เนี่ย
ก็บ่มีคนขายล่ะครับ เพราะว่ามันสิได้ อั่น
อีกอีกปีนี้นะเขาจะเฮ็ดกันจุดเฮ็ดถนนริมโขง
อืม ครับ เออ
ลงทางมาเที่ยวบัดนี้
ครับ
พุ่นแหละใส่บ้านเรือพุ่น
โอ้ เฮ็ดดีบัดทีนี้เนาะ
เฮ็ดมาฮอดบ้านปักสวยแล้วหั่น
เราสิเอาน้ำขึ้นมาได้บ่ เขาเฮ็ดถนนเฮ็ด เออ
เอาบ่ได้ใส่น้ำโขง
เราใช้น้ำไส
ใส่คลองมุดนี่เด้นี่
เปิดวาล์วเอาโลดเด้
อยู่หน้าถังน้ำน่ะอยู่พุ่น
โอ้ เขามีคลองให้พร้อม
เด้เด้เปิดวาล์วโอ้เขามาแล้วตาจ้อย
เขาสูบขึ้นไปพุ่นแล้วก็ เอาขึ้นถังไงเขาก็ปล่อยลงมาเขาเขาก็เปิดเอาได้วาวน่ะ
โอ้ ครับ โอ
ลูกบ่เห็นแต่บ่อยู่หั่นน่ะ
้ ครับ โอ้
มองท่อน่ะ
มีวาล์วน้ำเขาให้เราพร้อม
สบายสำบายสิตาย
สำบายเนาะ พี้น่ะ ป๊าด พี่ พี่น้อง พี้น่ะ โอ๊ย นี่นะครับ
ต้องถามเขาก่อนว่าเขาสิให้เขาเก็บต่อบ่คันเขาบ่เขาปล่อยเขาเก็บต่อเขาก็เซา
โอ้ ครับ โอ้ เนาะ ดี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 
ผู้ลางคนแต่ว่าพ่อนี่ว่า อายุหลายแล้วนี่เจ็ดสิบแล้วนี่
ครับ
คันแม่บ่ซอยพ่อก็บ่เฮ็ดเดะยกบ่ไหว
โอ้ ครับ
อืมแต่ว่าคันแดงนี่ต้องสามสิบสองโลเด้
ครับ ป๊าด แดงมันก็สิหนักอีกแม่นบ่พ้อ
แม่นมันมันได้ใส่หลายเด้
โอ๊ย ครับ
เพราะว่าคันเขาใส่หน่อย มันก็สิไปน้ำลังเบิด
อ๋อ ครับ
อันนี้เขาใส่ยี่สิบแปดนี่
อืม อันนี้ก็สิได้เงินหลายบาทอยู่ เนาะ พู้นน่ะ โอ๊ยเนาะ
แต่ปกตินะไร่หนึ่งนี่มัตเลียถึงเขียวถ้าถ้าเขียวนี่แพงเนี่ยมันตกไร่ละห้าหมื่นถึงหกหมื่น
ต่อปี
แม่นเฉพาะมะเขือเทศนะ
ปีละห้าหมื่น
อ่า
สามเดือนว่าระยะเวลาสี่เดือนนี่เราได้เลย
สี่เดือน
ห้าหมื่นต่อหนึ่งไร่
อ่าแต่ว่า
ได้จักแถวนี่นับบ่คุณพ่อไร่หนึ่งปุ๊บพ่อเฮ็ดจักแถวนี่
พ่อปลูกเบิดเท่าไหร่ยายหกพันหรือแปดพัน
อ๋อบ่
เนี่ย
อั่น นับเป็นแถวนี่แหม นับเป็นคูนี่แหม พ่อเฮ็ดไว้จักคูได้นับจักเที่ยบ่
มันร้อยมันร้อย ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่คู ป๊าด ห้าหมื่น มันก็พอปลูกเนาะพ่อเนาะ โอ๊ย
มันได้มันเป็นเดียว
พอปลูกอยู่แต่มันบ่ไหวบัดเอา
เออ ครับ
<laughs> มันหา
ได้ มันได้มันเก็บเป็น
เออ
มันหนักเนาะ มีคนมาเก็บช่วยไคเนาะพ่อเนาะ
เก็บไว้กับอันลูกสาวลูกชายก็อยู่เฮ็ดงานอยู่
เออ
ต่างจังหวัดเบ
ปี นิะครับ
ด
โอ้ ปีละห้าหกหมื่น สี่เดือนได้เงินห้าหมื่นหกหมื่น
บ่คันคันขายอันนี้มันขายสีนี่มันแม่นอยู่คันขายสีแดงเขาโรงงานบ่ได้ดอก
สีแดงไม่ได้สีแดง
ครับ สีแดงราคาก็สิตกลงอีก
สามบาท
ตกลงสามบาทสามบาทแปดสิบ้
โอ นี่นะครับ
มันก็ไกลกันคนละครึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ
เทื่อมันก็เจ็ดมันก็เจ็ดบาท
แล้วนี่เขาสิไปปล่อยให้มันแดงเฮ็ดหยัง
ครับ เราก็ฟ้าวเอาเนี่ยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ ว่าแต่เนี่ยว่าแต่เขาแก่เขาต้องการเนี่ย
โอ้ ดีดีดี
น่ะ
โอ้ ผมมาพ้อฟาร์มมะเขือเทศนะครับ
อยู่อยู่จังใดนี่ลูกนี่
ครับผม